สนับสนุนโดยใสปิ๊ง สูตรรวยเงินล้านสถานทุ่ง ย่อยฟาง สร้างปุ๋ยกำจัดวัชพืช ต้องใสปิ๊ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ขอถามในเรื่องของผลผลิตนิดนึงครับปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ปีที่ผ่านมาก็ มันก็ ต้นมันปีที่ผ่านราคาบ่ดีปานใดมันมีช่วงหนึ่งมันขึ้นไป40กว่าบาท นั่นก็ตามขึ้นลงก็ได้ หลายแสนอยู่ดอกครับ
แต่ก็คุ้มแล้วกัน
ก็คุ้มคิดว่าคุ้มแล้วครับพี่น้องผู้ใด
บอกว่า
คิดจะปลูกพริกนี่น่าปลูก
ครับ
เพราะว่ามัน เป็นได้เป็นจำนวนเงินก้อน
ครับ
บางเทื่อไขมัน30 40นี่ เขาได้บ่ตามกว่าย่างบ่ได้หรอกครับที่เรา4-5 หมื่น
ครับ
มีงวดหนึ่งมัน40กว่าบาทผมเทื่อนั้นผมยังเหลือ60,000อยู่
ครับ
อันนั้นก็ความขึ้นลงของพริก ก็ผู้เก็บเพิ่นก็บ่ได้เอาหมดหรอกครับได้หลายแสนอยู่หรอกครับ <laughs> หน้านี่เฮ็ดเป็นอาหารหลักครับ คือ หลัก งานหลักก็คือเฮ็ดนาครับต้องเฮ็ด บ่เฮ็ดบ่ได้ ผมเฮ็ดนา18ไร่ นานี่เฮ็ดอยู่18ไร่ ครับเฮ็ดก็พอได้ขายเฮ็ดนาที่ทั้งหมดทั้งเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังนี่มันมีอยู่18ไร่18ไร่ก็ไร่ก็หว่านเข้าไปรวมนั้นหว่านเข้า แต่ว่าปีนี้ข้างๆโพนพริกนี่2ไร่นี่บ่หว่านเพราะว่ามันแล้ง2ปีแล้วบ่เฮ็ดเลย <laughs> ปล่อยลงไว้แต่ลามงัว ปลูก พริกนี่2ไร่ครับผมปลูก2ไร่แต่ก่อนมันกะบ่เต็ม2ไร่ดอกแต่ว่ากะพูนมาไถให้ก็ให้เพิ่น2ไร่ ปีนี้ได้ขยายโพนออกไปอีกปลูกหมดเลยครับ ปลูกเต็มทั้ง2ไร่นั่นล่ะ ก็มีความสุขดีครับ ที่ว่าเฮ็ดไร่นาแล้วก็มาเฮ็ดสวนอยู่กับสวนพริก เพราะว่า ปกตินี่ผมที่มีงัวอยู่2แม่ ยังมาเช้ามาหดพริกหดพุ่นแล้วก็เมื่อกินข้าวแล้วก็ออกมาหางัวแล้วก็ อยู่เถียงนี่มีหดเปพร้อมโอ้ยมีความสุขดีสบาย บ่ได้ไปอันนั้นอิหยังแต่ว่าก็ลำบากแน่อยู่ดอกครับก่อนสิได้เงินที่แรก ปลูกวันที่10สิงหาก็คิดว่าบ่เกินวันที่10ตุลานี่ ผมได้เก็บผลผลิต ต้องได้เก็บผลผลิตแน่นอน2เดือนปกติก็ทุกปีก็จังสั่น มีความสุขดีเด้อพี่น้องเด้อคันพูดว่าเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่าอยู่กับหัวกับสวนนี่ ถึงว่ามันสิหนักแน่เวลาเฮ็ด ที่แรกก็เวลาผลผลิตออกมานี่ โอ้ยม่วน ม่วนอีหลี เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเล่ขาย พริกนี่ก็บ่ได้มัดคือหอม พี่น้องมาเก็บก็เฮ็ดเขา พี่น้องมาเก็บบางมื้อก็20แน่30แน่มาเก็บเต็มอยู่โพนผมนี่ บัดยามมื้อแลง กับแม่ค้ามาเอา มันม่วนยามพุ่นหรอกยามแม่ค้ามาเอายามมื้อแลงสร้างแล้ว แต่จากตันตัน2ตัน จ่ายเงินอยู่สวนครับ บ่ได้ว่าไปตามเอาเงิน ได้เท่าใดเงิน 10,000 20,000 1,000 2,000 3,000เพิ่นก็จ่ายอยู่สวนนี่ ครับ นี่ล่ะคือผมมัก แต่ว่าอย่างอื่นเป็นหอมก็ดีอยู่ดอกครับแต่ว่า เขาถอนไปแล้วต้องจ้างเพิ่นมัดโลละบาท2บาทบ่คือพริก พริกนี่สบาย ถ้าเอาแต่เงินนับเอาเงินยามมื้อแลงกันได้ผลออกมา
หลังจากเก็บผลผลิตแล้วก็ต้องบำรุงฟื้นฟูเพื่อให้ได้พริกรอบต่อไป ที่นี่นะครับแปลงที่นี่ สามารถเก็บเกี่ยวพริกได้10 กว่าครั้ง สร้างเงินสร้างรายได้ได้ถึง8 เดือน นับตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงพฤษภา เป็นช่วงที่มีความสุขครับนับเงินนับทอง ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ไม่ได้ง่ายเกิดจากประสบการณ์ เกิดจากความใส่ใจเอาใจใส่ ค้นคว้า วิธีการปลูกวิธีการดูแลรักษา ให้ได้ผลผลิตแล้วก็ประสบความสำเร็จขายได้เป็นเงินเป็นทองครับ หลังจากมันหมดรุ่น
ครับ
นะประมาณเดือนพฤษภา
ครับครับ
นะที่พี่บอกไว้
ครับ
เรามีการบริหารจัดการยังไงต่อครับหลังจากที่พริกหมดรุ่นแล้ว
พริกหมดแล้วเนี่ยคือเฮาก็ทำลายต้น
ครับ
ครับบางคนก็ไถกบทั้งต้นทั้งหยังไถแล้วก็ปั่น แต่ผมนี่ผมบ่ได้ ผมว่ามันเป็นเสี้ยนผมก็ได้บ่ไถบ่ปั่น ผมตัดลำต้น
ครับ
ตัดเอาแล้วก็มากองร่วมกันแล้วก็จูด
อืม
หลังจากนั้นมากอะ คือโพ่นผมนี่2 ไร่นี่ผมบ่ได้ปลูกหยังเลย
ครับ
คือผมไถ
ครับ
มันก็ง่ายๆก็สิบ่ปลูกนั่น
ครับ
หญ้ามันเกิดมามันเป็นดอกมันโลนใส่หลายโพดมันเอาหญ้าบ่ได้
ครับ
คือผมนี่ บอกง่ายๆว่า มันบ่ค่อยมีเวลาปานใด ภารกิจมันหลายโพดหลายอย่างหลายแนว
ครับ
คือ มันก็เลย ขี้ข้านเอาหญ้าเอาง่ายๆเฮาไถมันเกิดขึ้นมาตอนนั้นเฮาก็ไถ ย่อมเสียค่าไถ
ครับ
เพื่อว่าเฮาหญ้าที่เกิดมาเวลาเฮาปลูกชุดนี้มันก็สิก็บ่หลาย
ครับ
ก็จังซั่นล่ะครับบางคนเพิ่นก็ปลูก บักแฟงแน่ แล้วแต่เพิ่นสิปลูกทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผมนี่บ่ได้ปลูก
ครับ
ผมเอาแต่พริกอย่างเดียว กับเฮ็ดนาครับ
มีเวลาตรงนี้ประมาณ3 เดือน
ครับ3 เดือน4 เดือนบ่เกิน4 เดือน
3 เดือนกว่า4 เดือนกว่าก็ถือว่าได้พักดิน
ครับผักดินก็ถือว่าได้ตากดินไถแล้วก็ตาก
นะฟื้นฟู
ไอ้ก้อนเฮาสิปลูกนี่ถือว่า เฮาสบายใจว่าเฮาได้เคยเฮ็ดจังซี่นะครับ
ครับ
ตากดินไถแล้ว ไถมันแห้งแล้วก็ปั่นมันเกิดหญ้ามาได้เฮามาไถอีกค่าไถนี่ มันสิตกไป 4,000 อยู่บ่แต่ค่าไถแต่ละปีนั่น
ครับ
เพิ่นนี่เพิ่นก็เอาเทื่อละ600 700ถึงไถ
ครับ นะ ก็ถือว่าเอานะจ้างมาไถให้ได้มันพักดินให้มันพร้อมที่จะปลูกรอบใหม่ให้ได้
ครับครับ ครับคือตัวนี้คันเฮาพร้อมแล้วเฮาปลูกมื้อใดก็ได้เพราะว่าดินเฮานี่
ครับ
ตามที่บริษัทเพิ่นเบิ่งมันก็ล้วนนี่ดิน
ครับ
ครับบำรุงรักษาง่ายคันเฮารักษาดินได้ ขอผมสุดท้ายครับผมขอฝาก ผู้ที่มาเฮ็ดการเกษตรเฮ็ดไร่นาแล้วหลังจากเฮ็ดไร่นาแล้วก็ คันคิดสิปลูกผู้สิปลูกพริกผู้ปลูกไปแล้ว ก็ดีไปครับผู้บ่ได้ปลูกก็อยากสิปลูกก็เฮ็ดโพนเฮ็ดหยังขึ้นแล้วก็ปลูก ก็ ปลูกแล้วก็คันบ่มียาฉีดก็มาหาปรึกษาใส่ยากับเพิ่นเด้อครับแม็กซาโก ศูนย์ใหญ่เพิ่นบริษัทใหญ่มันอยู่กรุงเทพ แต่ว่าศูนย์เพิ่นอยู่ศูนย์การค้าศรีสะเกษ ลูกไส้ของอันนั้นล่ะของอุ้ยเจริญเพิ่นขายอยู่หั่นมีหยังกับปรึกษาเพิ่นได้มีหมดเลยอยู่ครับพวกปุ๋ยพวกหยังพวกยาฉีดยาหยังของแม็กซาโกปีนี้ผมว่าสิใส่แม็กซาโกนี่ล่ะ เอาของเพิ่นมาใส่ จาก บ่ทันได้เป็นหน่วยจาก ใหม่ๆมาเลย มานี่กับผมก็มาลองมึงแล้วนี่ล่ะอยากฝาก ให้พี่น้องพวกเกษตรกรทั้งหลาย ผู้ที่มักเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนคือผมแต่ผมว่ามีความสุขแล้วเฮ็ดสวน มันม่วนมันเมื่อยตอนเฮ็ดแต่มันม่วนตอนได้เงินครับ
สนับสนุนโดย Big M หัวมันใหญ่ หัวมันโต สร้างแป้ง เร่งแป้งลงหัว เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้อง Big M ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
รายการรวยทางลัดกับการเกษตรวันนี้นะครับ ก็ได้ประสบการณ์ ได้ความรู้ได้วิธีการ ได้มุมมองความคิด เพื่อให้เราที่เป็นเกษตรกรนะครับ ก้าวไปสู่ความสำเร็จในอาชีพ ผม มีความรู้สึก ว่าการทำรายการรวยทางลัดกับการเกษตรนี้นะครับเป็นรายการที่น่าดูน่าศึกษา ไม่ใช่ว่าตัวผมมีความรู้หรือทางทีมงานมีความรู้ความรู้อยู่กับท้องที่ท้องถิ่นความรู้อยู่กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร เราโชคดีครับ ที่มีโอกาส ได้มาพูดคุยได้มาสัมภาษณ์ ได้มารู้เทคนิคต่างๆในการทำการเกษตร วันนี้รายการรวยทางลัดกับการเกษตร ก็ใช้เวลาพอสมควร แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ